BlueTEC ไฮบริดนะครับ สาเหตุคันนี้ก็คือ ดี พี เอฟ ตัน มีไฟโชว์เรื่อง ดี พี เอฟ อยู่ แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่มันก็มาจากเขม่าเยอะนะครับ ควันดำๆส่วนผสมน้ำมันมากกว่าอากาศ อากาศเข้าได้ไม่พอนะครับ อย่างคันนี้สาเหตุ ดี พี เอฟ ตันนะฮะ ก็เจอปัญหาคืออากาศเข้าไม่พอครับ เทอร์โบสร้างมาเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นท่ออากาศนะครับ ท่ออินเตอร์ ก็สังเกตดูว่ามันมีรอยรั่วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ รอยรั่วสังเกตรอยฟันแทะ อันนี้รอยฟันหนูทั้งนั้นเลยนะครับ พอชิ้นนี้มันรั่ว พอชิ้นนี้มันรั่วครับ อากาศมันก็น้อยกว่าน้ำมัน ควันมันก็ดำเป็นเขม่า พอเป็นเขม่าเยอะมันก็ไปตันที่ ดี พี เอฟ ดี พี เอฟ ตันก็ไฟโชว์นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับ บางทีหัวฉีดไม่ได้เสียเสมอไปนะฮะ อาจจะเป็นที่ปัญหาแบบนี้ครับ ท่ออินเตอร์รั่ว ซื้อเปลี่ยนครับ ตา cat ตันนะครับ ดี พี เอฟ ตันเนี่ยครับ เราก็ต้อง <coughs> ใช้ยาครับ ฉีดเข้าไปแบบนี้ ที่รูออกซิเจนเซนเซอร์ ก็พี่ๆที่มีปัญหาอาการไฟโชว์ ดี พี เอฟ นะครับ ไฟโชว์ Boost Pressure Mask หรือว่า Air Mask ในรถของรุ่นเบนซ์ต่างๆ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ Facebook Fanpage หัวฉีด BKK ครับ ร้านอยู่พุทธมณฑลสายสอง ซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปดอยู่ในซอยนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลย สอบถามปัญหาหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับต่อด้วยครับ ครับ และนี่ครับคือของใหม่ แพงมาก ตรงนี้ก็ไม่ขาดแล้วนะฮะ ก็เกือบหมื่นเหมือนกันครับ แพงใช้ได้ เปลี่ยนตัวนี้